สวัสดีค่ะ พ้อกันกับจ๊ะโอ๋ ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามาเฮ็ดข้าวต้มหัวหงอกนะคะ พี่น้องคะ อ่าวัตถุดิบหลักๆก็คือมีน้ำตาลแล้วก็ อ่ามะพร้าวขูด แล้วก็ข้าวต้มมัดนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะนำข้าวต้มมัดมาทำการปอกเปลือกใบตองออกนะคะ พี่น้อง พอปอกใบตองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะก็จะมาทำการหั่นนะคะ หั่นเป็นแว่นนะคะ หั่นพอดีคำเป็นแว่นน้อยๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ตามที่จ๊ะโอ๋พาหั่นเลยนะคะ ข้าวต้มนะคะจ๊ะโอ๋เฮ็ดเป็นไส้กล้วยแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ พอเวลาเราหั่นออกมา อ่า เห็นไส้ข้างในนะคะ มีกล้วยกับ อ่าถั่วลิสงนะคะ ก็จะหวานแล้วก็มันถั่วนะคะ พี่น้องคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็ นำ ข้าวต้มมัดที่เราหั่นมาใส่ถ้วยเตรียมผสมนะคะ พี่น้องคะ อ่าก็คือใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ตามปริมาณความหวานที่เราชอบเลยนะคะ พี่น้องคะ อ่าต่อมาก็มาใส่ อ่ามะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดที่เราทำการขูด ไว้แล้วนะคะ ปริมาณก็ตามใจ ชอบของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ ทำการคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าให้น้ำตาลแล้วก็ มะพร้าวที่เราขูดให้ผสมเข้ากันดีค่ะ ก็จะมีรสหวานรสมันนะคะรสหวานจากน้ำตาลแล้วก็ รสมันจากมะพร้าวขูดนะคะก็จะผสม คลุกเคล้าจนกว่ามันจะเข้ากันนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะขั้นตอนง่ายๆวิธีการเฮ็ดข้าวต้มหัวหงอกนะคะพี่น้องคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานนะคะพี่น้องคะ ค่ะจ๊ะโอ๋ก็เอา วิธีการเฮ็ดข้าวต้มหัวหงอกมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ